จอดถึงครับพี่น้องครับส่งงัวงามครับลูกช็อกโกแลตฮอดแล้วเด้อพี่น้องหลังจากฝนตกมาสุดทางเลยพี่ ส่งส่งบ้านหยังก็พ่อ บ้านหนองยาว ตำบลหยังก่อนนี่ครับ ตำบลโพนงามอำเภอเดชครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับเช้านี้ครับ ส่งลูกสาวช็อกโกแลตครับแดงๆเข้มๆเลย นี่แต่ผู้โทษนำแต่ว่าอยู่ไก่โพด <laughs> เลยอันเรียกมันลงนี่ดีกว่า <laughs> ไก่หลายไปบ่ได้ครับพี่น้องครับ อันนี้หมู่เพิ่นบ่อยู่ครับหมู่เพิ่นไปลามอยู่ข้างถึงครับ หูอยู่เด้อันปล่อยเข้าก็จับได้อยู่เด้ แต่ว่าคันปล่อยอย่ามันโดดออกไปหาอันหมู่เนาะ นี่มัดไว้
โอ้ยมันบ่ทออยู่ในห้องซ้ำ
มัด มัดยาวๆซะก่อนมัดยาวๆซะก่อน
งามจะดีละ
โอ้ยเข้มปานนี้
เห็นอยู่มันบ่ใหญ่
พี่ เป็นงัวอนาคตครับ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ครับงัวอนาคต
อยู่ในห้องคือจังตัวบักใหญ่หนึ่ง
งัวอนาคตเด้ นี่
หาหมูได้บัดนี้ หาหมูได้นี่
ผูกผูกต่ำยันยันมันของขา <laughs> ผูกต่ำกว่านี้ก็ได้ มันบ่ห้องดอกมันบ่ห้อง เพราะว่าอัน แยกแม่โดนแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าครับ ตัวตัวใหญ่ยังอยู่เด้ตัวตัวตัวสิบแปดตัวใหญ่ๆนั่นใกล้ผสมนั่น แต่ว่าหันมันหันบ่งาม มันบ่งามคือตัวนี้ อยู่นี่ละอีหลาอยู่นี่ละ กิน
หาหมูบ่จ๊ะ
กินเปลือกหน่อไม้ทากินเปลือกหน่อไม้ทา
เลี้ยงยานี่เกี่ยวนี่ก็ได้ค่ะนี่ยาที่ยา
บริเวณรอบๆครับเสานี่ครับ ส่งอำเภอเดชเรียบร้อยจังหวัดอุบลครับ หมู่เพิ่นมาอยู่ครับหมู่เพิ่นออกไปล่ามแต่เช้าแล้ว พี่ ปลายางครับสวนหญ้าครับ ส่งลูกช็อกโกแลตครับเช้านี้ครับวันที่ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด จัดส่งเรียบร้อย
นี่นะ
ไว้นี่วะครับ
บ่อยู่หุ่นกะ
ตะเกียบอยู่นี่สามสี่ตัวขายออก
อยู่พุ่นก็มีสองขอกค่ะ
โอ้
อยู่นี่ขายออกไป
ถูกเพิกไงนะ
โอ้
ถูกคน มันก็เลยขาย
มันใหญ่แห้งเด้พ่อใหญ่เป็นดึงบ่ไหว
อยู่นี่เด้ออีหลาเด้อคำพูดน้ำเพิ่นเด้อ ปีหน้ามานี่
โอ้ยพ่อใหญ่แล้วเปลี่ยนดีดอก
ปีหน้ามานี่หลงเด้
เหลือเหลืออยู่หมื่นหกเลยเนาะค่ะ
ครับผมปีหน้ามานี่หลงเด้ <laughs> อ่ะบรรยากาศรอบๆครับเดี๋ยวบ่าวตึงสิเดินทางกลับแล้วครับ ฝนตกดีครับทางนี้ก็ได้
โอ้ยตกซุมื้อ
แม่นบ่ครับ
แม่น
มามังหันก็ห้ำเกือบสุดทางเข้าเขตจังหวัดอุบล
น้ำมันตะลงเนี่ยน่ะน้ำเขาหน้ามันตะลง
อืม ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชก็เดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม